รู้ไปหมดเรื่องไดโนเสาร์ นักเดินทางคอยาว อแพทโทซอรัส เคยถูกตั้งชื่อผิดเป็นบรอนโทซอรัส คำว่าอแพทโทซอรัสหมายถึงกิ้งก่าจอมหลอกลวง เชื่อกันว่าพวกมันเดินทางอพยพกันเป็นฝูง อะโคโทลัส ออเดตไทหัวแข็งนี้เป็นสัตว์กินพืช ตัวเล็กที่นักวิทยาศาสตร์ด้านไดโนเสาร์เชื่อว่าพวกมันอาจเดินทางเป็นฝูง บทนำจะเกิดอะไรขึ้นถ้าไดโนเสาร์ไม่ได้สูญพันธุ์ไป ลองจินตนาการภาพฝูงไดโนเสาร์มีเขาอย่างไทรเซราทอปส์เล็มหญ้าอยู่ในสวนสาธารณะแถวบ้าน ได้ยินเสียงร้องไกลๆของอัลโลซอรัสที่กำลังหิวสะท้อนก้องไปมาในป่า นึกภาพการก้าวเท้าจนแผ่นดินสะเทือนของแบล็คคิโอซอรัส ในขณะที่มันจ้องเข้ามาทางหน้าต่างชั้นที่ 5 พวกเราจะอยู่กันอย่างไร ถ้าบรรดายักษ์ใจดีกับสัตว์ร้ายที่น่ากลัวเหล่านี้ยังคงอยู่ในโลก ไม่แน่ว่ามันอาจจะทำให้เราหลงไหลแบบสุดๆไปเลยก็ได้ ใครจะรู้ นักวิทยาศาสตร์ขุดเอาฟอสซิลขึ้นมา และประกอบร่างไดโนเสาร์ตามที่คิดว่ามันควรจะเป็น แต่นั่นก็เป็นแค่ครึ่งเดียวของเรื่องราวทั้งหมด ไม่มีใครรู้ว่าพวกมันใช้ชีวิตอย่างไร และโลกที่มีไดโนเสาร์เพ่นพ่านไปมานั้นเป็นอย่างไรกันแน่ ไดโนเสาร์อยู่บนโลกร่วม 165 ล้านปี พวกมันส่วนใหญ่ยังคงถูกฝังอยู่ใต้ชั้นหินที่ทับถมเป็นตะกอน เรายังคงไขปริศนาของไดโนเสาร์กันอยู่เช่น ไทแรนโนซอรัสเล็กซ์ออกล่าเหยื่อเป็นฝูงเหมือนหมาป่าหรือไม่ ผิวหนังของไดโนเสาร์เป็นสีเทาจริงหรือ มีเกล็ดและขนสีสันสวยงามปกคลุมกันแน่ นักวิทยาศาสตร์อาจยังไม่ล่วงรู้สิ่งต่างๆได้ทั้งหมด แต่ตอนนี้เรามาดูในสิ่งที่เรารู้กันแล้วดีกว่า มันน่าทึ่งมากทีเดียวล่ะ บทที่ 1 ไดโนเสาร์ครองโลก ไดโนเสาร์คืออะไร เธออาจจะคิดว่าเธอรู้อยู่แล้วใช่หรือไม่ ว่าไดโนเสาร์ก็คือสัตว์สูญพันธุ์แล้วที่เคยเพ่นพ่านอยู่บนโลก เมื่อหลายล้านปีก่อนที่จะมีมนุษย์ แต่นั่นก็เป็นเพียงคำตอบง่ายๆ สิ่งที่เรารู้เกี่ยวกับไดโนเสาร์นั้นปะติดปะต่อเข้าด้วยกันเป็นเวลาช้านาน ช่วงต้นศตวรรษที่ 19 เมื่อนักวิทยาศาสตร์ในประเทศอังกฤษค้นพบกระดูกของอีกัวโนดอนเป็นครั้งแรก พวกเขาคิดว่าฟอสซิลนั้นเป็นแค่ซากของกิ้งก่าที่มีขนาดใหญ่มาก หลังจากนั้นพวกเขาก็ตั้งชื่อให้มันว่าอีกัวโนดอน ซึ่งหมายถึงฟันของอีกัวน่า แต่เธออย่าได้ทำอะไรผิดพลาดแบบนั้นอีกนะ เพราะทั้งกิ้งก่า งู และเต่าไม่ได้เป็นญาติใกล้ชิดกับไดโนเสาร์เลย และจระเข้ก็เป็นเพียงญาติห่างๆเท่านั้น ไดโนเสาร์เป็นสัตว์กลุ่มที่แตกต่างออกไปมาก แม้ว่ามันจะมีเกล็ดและกระดูกสันหลังเหมือนสัตว์เลื้อยคลานอื่นๆก็ตาม ไดโนเสาร์ส่วนใหญ่อยู่บนบก พวกมันไม่บินหรือว่ายน้ำ ไดโนเสาร์ยืนตรงด้วยขาที่อยู่ใต้ลำตัว ต่างจากกิ้งก่าและจระเข้ที่เดินเยื้องย่าง และไดโนเสาร์ยังเดินด้วยปลายนิ้วอีกด้วย นักบรรพชีวินวิทยาหลายคนเชื่อว่า พวกมันมีเลือดอุ่นเหมือนนกซึ่งเป็นทายาท เมื่อมองหลายๆด้าน ไดโนเสาร์อาจจะมีความล้ำหน้ากว่า สัตว์เลื้อยคลานในยุคปัจจุบันด้วยซ้ำ สไปโนซอรัสเป็นสัตว์กินเนื้อขนาดใหญ่ จะใช้ขากรรไกรอันทรงพลังงับเหยื่อแล้วกลืนลงไปเลย มีทุกแบบและทุกขนาด เรื่องหนึ่งของไดโนเสาร์ที่น่าทึ่งสุดๆคือ พวกมันมีความหลากหลายมาก ตั้งแต่ยักษ์ใหญ่สไปโนซอรัส ไปจนถึงนักล่าตัวเท่าไก่อย่างคอมซอกนาทัส พวกมันเป็นสัตว์กลุ่มที่มีความแตกต่างกันมาก เชื่อกันว่าไดโนเสาร์มีความหลากหลายพอๆกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในยุคปัจจุบัน ซึ่งแตกต่างกันมากตั้งแต่สัตว์ขนาดใหญ่ที่สุดเช่น วาฬสีน้ำเงินที่มีน้ำหนัก 160 ตัน จนถึงสัตว์ขนาดเล็กที่สุดคือหนูผีอีทัสคันที่มีน้ำหนักน้อยกว่า 14 กรัม สะโพกบอกให้รู้ ออนิทิสเคียหรือไดโนเสาร์สะโพกแบบนกอย่างแองคิโลซอรัสและไทรเซราทอปส์เป็นสัตว์กินพืช พวกมันมีกระดูกสะโพกที่ชี้ลงข้างล่าง และชี้ไปทางด้านหลัง ซอลิสเคีย หรือไดโนเสาร์ที่มีสะโพกแบบกิ้งก่า มีกระดูกสะโพกที่ชี้ไปทางด้านหน้า พวกมันคือไดโนเสาร์เนื้อทั้งหมด กับพวกกินพืชขนาดใหญ่ด้วย อะไรที่ไม่ใช่ไดโนเสาร์ มีหลายคนที่สับสนระหว่างไดโนเสาร์กับเทอโรซอร์ ซึ่งเป็นกลุ่มสัตว์เลื้อยคลานบินได้ และเพลซิโอซอร์ ซึ่งเป็นสัตว์เลื้อยคลานในทะเล สัตว์โบราณเหล่านี้น่าสนใจก็จริง แต่พวกมันไม่ใช่ไดโนเสาร์ เพราะไดโนเสาร์นั้นบินและว่ายน้ำไม่ได้ และจัดอยู่ในกลุ่มออนิธิคิสเทียกับซอลิสเคีย ซึ่งเทอโรซอร์และเพซิโอซอร์จัดอยู่ในสายตระกูลที่ต่างออกไป